คุณพ่อคุณแม่เคยประสบปัญหาไหมคะเวลาที่ถึงเวลาที่เด็กเนี่ยเปิดเทอมแล้วนะคะแล้วจะต้องไปโรงเรียนแล้วเนี่ยแต่ลูกเนี่ยก็งอแงตลอดเลยแล้วก็ไม่ยอมไปโรงเรียนนะคะปัญหาเหล่านี้นะคะจะมีเทคนิคหรือวิธีการในการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างนะคะก่อนจะไปฟังนะคะฝากกดหัวใจให้หน่อยนะคะแล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะส่วนใหญ่แล้วนะคะเวลาที่ลูกๆเนี่ยไม่อยากไปโรงเรียนนะคะก็จะมีปัญหามาจาก2หลักๆด้วยกันค่ะ1ก็คือด้านอารมณ์นะคะแล้วก็เรื่องของเวลาที่มันปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างมากค่ะปกติเนี่ยเด็กๆเวลาอยู่บ้านก็อาจจะไม่จำเป็นต้องตื่นเช้ามากใช่ไหมคะแต่เมื่อไรก็ตามที่เขาจะต้องเข้าโรงเรียนแล้วเวลาในการที่เขาต้องตื่นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปถูกไหมคะก็จะเป็นเวลาที่ค่อนข้างเช้ามากๆเลยเด็กหลายๆคนเนี่ยก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของการปรับตัวในเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของอารมณ์นั่นเองค่ะเทคนิคนะคะในการที่จะช่วยเหลือให้ลูกๆของเราเนี่ยมีความพร้อมนะคะในเรื่องของการไปโรงเรียนโดยที่ไม่งอแงเนี่ยมีดังนี้ค่ะ1นะคะการเตรียมการนะคะตั้งแต่คืนก่อนที่จะไปโรงเรียนค่ะอาจจะมีการจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆโดยให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ช่วยในเรื่องของการจัดเตรียมค่ะเพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้ว่าในวันต่อไปเนี่ยเขาจะต้องมีอะไรบ้างที่จะต้องนำไปโรงเรียนนะคะและให้เขาได้มีส่วนร่วมในการเลือกสิ่งต่างๆเพื่อใส่กระเป๋าไปโรงเรียนด้วยตัวเองค่ะซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของในเรื่องของการตัดสินใจนะคะที่จะทำมันด้วยตัวเองค่ะรวมไปถึงการเข้านอนนะคะให้เขารีบเข้านอนตรงเวลาเพื่อที่ตอนเช้าจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการงอแงงัวเงียง่วงนอนก่อนไปโรงเรียนค่ะ2นะคะการทำรูทีนในช่วงเช้าที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วค่ะและพยายามทำซ้ำแบบเดิมทุกวันนะคะเช่นนะคะล้างหน้าแปรงฟันใส่เสื้อผ้ากินข้าวนะคะซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่เซตเอาไว้แล้วอะค่ะไม่ควรสลับเปลี่ยนลำดับขั้นตอนนะคะเพราะเด็กจะเกิดความสับสนแล้วบางทีก็อาจจะไปกระตุ้นให้เกิดอารมณ์หงุดหงิดหรืออารมณ์งอแงขึ้นมาได้อีกค่ะถ้าสิ่งต่างๆมันไม่เหมือนเดิม3นะคะใช้นาฬิกาหรือตารางภาพเวลาค่ะโดยคุณพ่อคุณแม่นะคะก็อาจจะทำเป็นภาพประกอบกับช่วงเวลาค่ะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรบ้างนะคะเพราะว่าการที่เราพูดอย่างเดียวเนี่ยเด็กอาจจะไม่สามารถเข้าใจในคำพูดของเราได้เด็กก็จะคิดภาพไม่ออกว่าในแต่ละวันที่เขาต้องไปโรงเรียนเขาต้องเจอกับอะไรบ้างแล้วเมื่อไหร่ล่ะเขาถึงจะได้กลับบ้านถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าการที่ทำภาพเป็นตารางอะค่ะเด็กก็จะเห็นว่าอ๋อตอนเช้า6โมงเช้าหนูต้องตื่นนอน7โมงไปโรงเรียน8โมงเข้าแถวเคารพธงชาติ และในแต่ละวันเราต้องเรียนวิชาอะไรบ้างคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะทำเป็นภาพนะคะในแต่ละวิชาให้เขารู้ว่าเขาต้องเรียนอะไรแล้วสุดท้ายก็อาจจะเป็นภาพบ้านเพื่อให้เขารู้ว่าหนูต้องทำตามภาพทุกอย่างก่อนนะคะถึงจะได้กลับบ้านตามช่วงเวลาที่คุณพ่อคุณแม่บอกไว้ค่ะการใช้รูปภาพแบบนี้เด็กก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าเขาจะต้องทำอะไรในแต่ละวันค่ะ4นะคะ